ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้พบกับครูอุ๊ใน เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะที่เราพบกัน ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ยังอยู่ในหน่วยที่ 3 นะคะ การใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงาน เราเรียนอะไรไปแล้วบ้าง การสร้างเอกสารด้วยโปรแกรมประมวลคำนะคะ ก็คือ Microsoft Word นะคะ 2. การแก้ไขไฟล์นะคะ อันนี้เราเรียนไปแล้วนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับโปรแกรมกราฟิกใช่ไหมคะ ในวันนี้เราจะเรียนอะไรเอ่ย โปรแกรม นำเสนอนะคะ หรือ PowerPoint นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียน PowerPoint กันเลยค่ะ โปรแกรมนำเสนอ ข้อมูล หรือโปรแกรม PowerPoint ของเรานะคะ โปรแกรม สำหรับนำเสนอข้อมูลตัวอย่างเช่นโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint และโปรแกรม Keynote ไหนใครรู้จักบ้าง โปรแกรม Keynote รู้จักไหมคะ โปรแกรมประเภทนี้สามารถใช้เตรียมนำเสนอข้อมูล สามารถแทรกภาพ วิดีโอ เสียง และเชื่อมโยงไปยังโปรแกรมอื่นๆได้อีกด้วย อย่างที่ครูใช้ ทำให้นักเรียนดูนะ ตอนนี้ครูก็ใช้โปรแกรม PowerPoint นะคะ ในการนำเสนอข้อมูลให้นักเรียนดูนะคะ โปรแกรมนี้ครูใช้ PowerPoint อัดเสียงโดย PowerPoint เสร็จแล้วสามารถเซฟเป็นไฟล์วิดีโอ แล้วส่งเข้า YouTube แล้วก็ส่งให้นักเรียนดู อันนี้คือใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ค่ะ เรามาดูกันว่าโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint เนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่งคือมีความน่าสนใจในการนำเสนองานนะคะ 2. นำเสนอผลงานได้หลายรูปแบบนะคะ 3. สามารถสร้างแผนภูมิแท่งและวงกลมได้ 4. สามารถใส่ ภาพและเสียงได้นะคะ 5. สามารถแทรกเป็นวิดีโอได้เหมือนกันนะคะ เหมือนที่ครูทำให้นักเรียนดูนะ กิจกรรมที่ 3.3 นำเสนอข้อมูลของฉัน นักเรียนใช้โปรแกรม นำเสนอ โดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ เปิดคอมมานะคะ แล้วคลิกไปที่ 1 คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start นะคะ 2. เลือกโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2010 นะคะ 3. โปรแกรมจะปรากฏดังภาพนะคะ ก็จะมีรูปภาพดังรูปข้างๆนี้นะคะ ใต้ข้อ 3 นะ นักเรียนลองดูว่าขึ้นตามนี้ไหม หรือมีอีกหนึ่งรูปแบบก็คือ การใช้งาน โปรแกรมสามารถทำได้อีกหนึ่งวิธีคือ ไปที่ตรงที่เป็นค้นหานะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Microsoft PowerPoint นะคะ สามารถทำเปิดใช้ได้2วิธีนะ นักเรียนลองดูนะคะ ถ้าวิธีไหน ง่าย นักเรียนทำตามวิธีนั้นนะคะ กิจกรรมที่ 3.3 นำเสนอข้อมูลของฉัน 4 เมื่อกี้ทำไปแล้วนะคะ ข้อ 3 ต่อมาต่อด้วยข้อ 4 ค่ะ คลิกเมาส์บริเวณ คลิกเพิ่มชื่อเรื่อง แล้วพิมพ์ข้อความลงไป นะคะ 4.1 นะคะ ข้อ 4 พิมพ์ข้อความการ์ตูนที่ฉันชอบนะคะ 4.2 พิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ 4.3 โปรแกรมแสดงสิ่งที่พิมพ์นะคะ รูปแบบตามนี้นะคะ ต่อมาข้อ 5 ค่ะ เพิ่มงานหน้าต่อไป คลิกปุ่มสร้างภาพนิ่งในเมนูแรกนะคะ สามารถสร้างภาพนิ่งได้อีกหนึ่งวิธีโดยการกดปุ่ม Enter ที่คีย์บอร์ด 1 ครั้งนะคะ เนี่ยค่ะทำตาม ในรูปแบบในรูปเลยค่ะ 5.1 คลิกเมาส์ที่ภาพนิ่ง นะคะ ก็จะขึ้นมาโชว์ เป็นภาพนิ่งนะคะ หรือถ้าจะสร้างแผ่นต่อไปให้ Enter ก็ได้นะคะ สามารถทำได้ 2 รูปแบบนะคะ นักเรียนลองเลือกดูวิธีไหนถนัดสุดนักเรียนทำตามนะคะ เรื่องนะคะกิจกรรมที่ 3.3 นำเสนอข้อมูลของฉันนะคะ ข้อที่ 6 นะ พิมพ์ข้อความแล้วคลิก เมนูแทรกนะคะ เลือกภาพตัดปะ แล้วเลือกภาพ ที่ต้องการ เรามาดู 6.1 นะคะ ตรง 6.1 นะคะ พิมพ์ข้อความนะคะ การ์ตูน ตัวแรกนะคะ แล้วไปคลิกที่ 6.2 คลิกเมาส์ที่เมนูแทรกนะคะ มา 6.3 แล้วก็เลือกไปที่ เลือกภาพตัดปะนะคะ ต่อมา 6.4 ด้านข้างๆก็จะขึ้นภาพนะคะ ให้เราดู เราก็ไปติ๊กเลือกภาพที่เราจะเอามานะคะ แล้วก็มาวางไว้ ติ๊กภาพ ต่อมาค่ะ ข้อ 7 สร้างภาพนิ่งใหม่ แล้วทำลักษณะเดียวกัน หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ลากภาพที่ต้องการมาวางไว้ในพื้นที่ของโปรแกรมนะคะ นักเรียนสะดวกวิธีไหนลองทำตามดูนะ ข้อ 7 เรามาดูข้อ 7.1 กดปุ่ม Enter 1 ครั้งเพื่อสร้างภาพนิ่งใหม่ 7.2 คลิกเมาส์ที่เมนูแทรกนะคะ 7.3 เลือกภาพเมนูอัลบั้มรูปนะคะ แล้วก็เลือกภาพใส่เลยค่ะ ดูสไลด์นี้นะคะ เป็นข้อที่ 8 คลิกเมาส์ที่ปุ่มนำเสนอภาพนิ่ง โปรแกรมจะนำเสนอข้อมูลที่สร้างขึ้นทางหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ รูปที่ 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รูปที่ 2 ก็จะขึ้นมาเป็นตัวการ์ตูนนะคะ ตัวแรก 3 เป็นรูปจอคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อมาค่ะมาดู ข้อ 9 นะคะ บันทึกไฟล์ คลิกเมาส์ที่เมนูแฟ้ม เลือกเมนูบันทึกเป็น ตั้งชื่อ ว่า ไฟล์นำเสนอ หรือไฟล์งานนำเสนอของฉันนะคะ แค่นี้ก็สามารถเซฟ ทำแล้วก็เซฟได้เลย หากนักเรียนต้องการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอง นักเรียนจะออกแบบการนำเสนออย่างไร อันนี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า ครูจะให้ทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วการบ้านมีอะไรนั้นเรา มาดูกันสัปดาห์หน้าค่ะ สิ่งที่ต้องทำในวันนี้นะคะก็คือลองหัดทำโปรแกรม Microsoft PowerPoint ดูนะคะ ว่าทำอย่างไรเล่นอย่างไร ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าครูจะให้นักเรียนลองแนะนำตัวเองโดยใช้โปรแกรม PowerPoint ค่ะ เดี๋ยวครูจะให้เป็นใบงานนะคะ โอเคค่ะ สัปดาห์นี้พอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ